มานี่แล้วพี่น้องโตบักใหญ่โตบักใหญ่ ปลาอีสบบ่นี่ฮะ มันชื่อว่าภาษาฝรั่งเศสกาซังพะนะ ป้าได้หลายหมานหมาน Tu peux laisser ici, après on va relâcher chérie.
D'accord, d'accord.
Tu peux laisser
Je vais enlever la maçon.
bon à la fin. D'accord. Attends, attends, attends chérie, je vois pas très bien. Et voilà, je vois très bien, pas très bien. Voilà หมานอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอเค มารอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะรอ ปลาหยังเนาะมารอลุ้นมารอลุ้นเบ็ดกองเลยพี่น้องเบ็ดกองเลยเบ็ดกองเบิ่งเบ็ดเบิ่งเบ็ด อีหยังเป็นสีตัวใหญ่ๆบางคนดึงพี่น้องบางคนดึง บางคนดึงรอลุ้นรอลุ้น ตัวบักใหญ่พะนะ เบิ่งบรรยากาศเบ็ดสาม
Pas voir ce que c'est, quoi.
ฮะ มันหยังเนาะมันหยังเนาะ มันหยังเนาะ รอลุ้นรอลุ้น น้ำฟองมันเป็นหยังน้ำหยังเนี่ยพี่น้องน้ำมันไหล เห็นปะมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
Encore une anguille, non?
ปลาไหลบ่ คือปลาไหล anguille อะ
Anguille encore.
ได้ปลาไหลอีกแล้วพี่น้องปลาไหลปลาไหลสดสดร้อนร้อนๆปลาไหลฝรั่งมาเบิ่งปลาไหลฝรั่งพี่น้องตัวขาวๆเด้ ปลาอื้อตัวบักใหญ่ ได้ปลาไหลได้ปลาไหล
D'accord, on prend l'épuisette. Attends, je prends l'épuisette. Là, faut que je recule un peu. Faut que je prenne l'épuisette.
เบิ่งพี่น้อง มาดูใกล้ๆปลาไหลปล่อยตามเดิมแหละพี่น้อง เหี่ยขี้ไก่เดียนเด้ เหี่ยขี้ไก่เดียน ปลาไหลฝรั่ง เขาห้ามเอาได้พี่น้องเป็นสัตว์สงวนเป็นปลาสงวนบ่ให้เอา
Ah, elle est
แต่มันรื่นเหมือนปลาไหล โตบักใหญ่เลย ตัวที่สองนะจ๊ะ มันเนี่ยเงี้ยขี้ไก่เดียน
On va voir si la vallée est profond, pas profond.
Ah oui, il est gros, hein, chérie.
Il est plus gros que l'autre.
Il est plus gros que l'autre. บุ้ย น้องมึงเงี้ยขี้ไก่เดียนเอเลดอยู่ บ่เอาดอกปลาไหล เบิ่งก่อน เบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง เพราะว่า อ๊บ
Je vois pas la maçon non plus.
Il est profond.
Mais pas normalement, il n'y a pas beaucoup de fil là.
มันกินเลิกพี่น้อง ต้องตัดออกเลย
Je vais voir si je peux.
เพราะว่าสิปล่อยมันบ่อยากให้มันน่ะเจ็บ
Bon, si tu veux que je enlève la maçon, il faut arrêter de bouger.
อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำอ่ะน้ำไหลพี่น้องมันเลยเป็นฟอง น้ำไหลลงไปเลิกๆพุ่น นี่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 ปลาขาวปลาทางซัมบะปีอยู่ในนี่ เดี๋ยวสิถ่ายตอนปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดสี่คัน
Voilà.
คุณสามาตก ข่อยมีหน้าที่นั่งเฝ้า <laughs> เล่น YouTube นั่งเฝ้า <laughs> บรรยากาศมื้อนี้แดดมันครึ้มมันเลยกินเบ็ดดีเนาะปลามันก็บ่มักฮ้อนแดดเนาะมื้อนี้มันกินเบ็ดดีย้อนว่ามันครึ้มข่อยว่าเพราะว่าฝนตก Hein, chérie?
Quoi?
Aujourd'hui, je pense parce que il n'y a pas trop soleil, chérie.
Ouais.
Ouais, il pleut, c'est pour ça. มันเลยกินเบ็ดดี เดี๋ยวใส่ตอนปล่อยบ่ให้เอาตอนนั้นเอาเบ็ดคันเบ็ดออกพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศถ่าเด้อตัวที่สองปลาไหลมื้อนี้ฟ้าครึ้มฝน
Pourquoi tu veux pas?
ฝนเจ้าเอ๋ยฝนเจ้าข้า
Il va rien.
หวนกลับมาฟ้าครึ้มทั่วไป
Il va rien, Lina. Parce que j'en veux une que je mange.
เหมือนมองดูท้องนภาเห็นก้อนเมฆาคำมึนไกลไกลเสียงฟ้าคำรามคาใดเหมือนเตือนหัวใจเป็นยามฝนมาแสงฟ้าแลบเป็นทางสวัย
Allez, on va pas chercher.
ใจ โอ้ใจผู้สาวบ้านนาคิดถึงคนไกลที่ไปไม่ลาสิปล่อยแล้วบัดนี้กลับเลยกุ๊บมานะ
Allez hop.
บายบายอา วา
Bye bye.
อาวาจะพอปลาไหลไปแล้วพี่น้องไปแล้วเห็นบ่ปล่อยของแท้ได้นี่ปล่อยของแท้นะแต่ว่าจะเข้าไปหม่องขังเด้อ <laughs> เอาหม่องขังเสร็จข่อย มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีตอง
Un joli tanche.
ชั
Il est beau, oui, tout jaune.
ว่าสีเหลือง
Attends, je te le fais voir.
เอาเห็นตะโคนใช่ละป่า
Attends, attends. Voilà.
ใช่ละป่า
Mmh.
โอ้โอ้โอ้
Voilà.
ปล่อยคือเก่าละพี่น้องตัวบักใหญ่คือหมานแท้มื้อนี้บ่ให้เบิ่งตอนเอาเบ็ดออกจากปากเขานะเพิ่นว่าเอาบ่เบิ่งดอก <laughs> เบิ่งน้ำเด้อ
Encore un poisson rouge. Ah, je l'ai pas.
เบิ่งน้ำน้ำบ่ค่อยสะอาดเนาะพี่น้องเนาะใช้เล่นซื่อๆดอกบ่เอาดอกโอ้ยตัวบักใหญ่ใช่พ่อ Tu lâches ปล่อยน่ะพี่น้องปล่อยดีเด้บ่ได้ปล่อยเล่นๆเด้นี่โอ๊ย
Oui.
<laughs> เอาลง
Allez, tiens, attends, tu vas à l'envers, là, tu vas
เอา เดี๋ยวมันบ่อยากไป ห่วย
à l'envers, va par là-bas, tiens.
<laughs>
<laughs>
เอ๊ะมันสิขี้ตมใส่คนนี่แหมไปแล้วพี่น้อง
Allez, viens, viens, viens.
หมานอยู่พี่น้อง แต่ปล่อย เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาดตัวบักใหญ่พี่น้อง
Attends,
ตัวบักใหญ่
Ah, je suis propre, hein. Hop, la brème.
เออ ไป เอาว่า บายบาย เอาคือบ่ติง อย่าปัดโด
Il n'y a pas d'eau, elle va partir, t'inquiète pas.
<laughs> มันบ่อยากไปพี่น้อง มันอยากไปนำข่อย
Hop, le petit carassin.
เออ
Voilà, toi.
ตัวที่สอง ไปค่ะแม่ เห็นบ่ น้ำมันบ่น่ารับประทานพี่น้อง ปล่อยมัน
La perche.
นี่ตัวบักใหญ่
Petit poisson.
น้ำคือน้ำบวกควายบ้านเฮาเนาะ เอาตัวนั้นมันคือบ่ไป มันน้ำตื้นเนาะ ต้องสุกมันไป
Et le gros carassin.
เบิ่งพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลยตัวนี้
Il veut pas.
ตัวนี้ก็บ่อยากไป
Allez, voilà. Tiens.
น้ำเป็นตมอ่ะ เอาไปค่ะแม่ เห็นไหม Envoyez papa pousse.
Envoyez, je vais pousser.
เออ อะไร
Allez, hop.
ไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ค่าตมสิ ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย ปล่อยพี่น้อง ปล่อย ส่ำนี้ล่ะ